นี้
เอาต้องหา
เทพมิตร พากันมาสอย <laughs> มะม่วงกับน้าเล็กขึ้นไปแล้วข้างบนลูกมันดกอ่ะนะ เดี๋ยว ลองดูว่า จะต้องใช้อะไรรองรับเนี่ย
ไม่ต้อง เก็บในน้ำเก็บไปเก็บมาถังมา
โหเก็บในน้ำมันจะไหวเหรอ
ไว้ไม่ลงลึกเอาถังมาเก็บ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เก็บตัวนะ เก็บตัวเลยก็ท่ากินนะ
มาดูบรรยากาศการเก็บมะม่วงฮะนะเทพมิตรก็ ปีนสอยอยู่ข้างบนนะ ลูกไหนร่วงก็น้าเล็กก็เก็บในน้ำ
อ้าวแกมา
แต่ว่า
อันนี้จะตกน้ำเนี่ย
ก็ต้องดูนะว่าลูกไหนที่มัน ดิบมามันดิบมันก็จะลอยให้เห็นนะแต่ว่าถ้าลูกไหนสุกมันก็จะจมน้ำนะน้าเล็กก็ต้องงม นี่แหละเนี่ย เทพมิตรก็สอยอยู่ข้างบนนะ น้าเล็กก็เก็บในน้ำแต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่า ในน้ำมันก็จะมีเป็นโคลนนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามี เศษแก้วเศษอะไรอยู่นะก็ต้องคอยระวังกัน นะก็มีบางส่วนที่มันตกแล้วมันลอยไปไกลก็มี บางส่วนที่ตกและจมน้ำ เราก็ปล่อยให้มัน เป็นเหยื่อของปลามั่งก็แล้วกันนะเราก็คงเก็บไม่หมดหรอก นะ เทพมิตรก็สอยเพลินเลย นะ นั่นเลยก็คอยเก็บนี่แหละข้างล่างฮะนู่นฮะ ล่วงหล่นลงเรื่อยๆฮะ นู่นฮะ ตูมลงมานะเล็กก็ต้อง นะตัวนี้มันสุกมันก็จม โอ้โหตัวนี้ตกสักไกลเลยอ่ะ ใช้ไม้พายเขี่ยเอานะ โชคดีที่มันลอยนะตรงนี้ มัน คล้ายๆว่าลูกมัน ยังดิบอยู่ ก็ต้องระวังฮะ <laughs> เพราะเทพมิตรสอยข้างบนนะ มะม่วงจะหล่นใส่หัวนะเล็กอะ ก็ต้องโน่นฮะ หล่นตูมลงมาอ้าว ดูตัวไหน งัดมาได้ก็โอเค ลูกดิบมันจะลอยให้เห็นนะเพราะฉะนั้น ก็ถือว่า เก็บไม่ยากนะ นี่แหละมะม่วงเขียวเสวย ก็ต้นนี้เนี่ยเป็นมะม่วง ที่มีสองสายพันธุ์นะ กิ่งล่างก็จะเป็น เขียวใหญ่ กิ่งบนจะเป็น เขียวเสวย ตอนนี้เขียวใหญ่นี่โดนตัดไปแล้วเนี่ยนะโดนตัดกิ่งมันก็เลยไม่ออกดอกไม่ออกผล ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เขียวเสวยที่ออกดอกออกผลปีนี้ นะ อันนี้ก็แบ่งกันกินกับกระรอกนะเพราะว่า กระรอกนี่เยอะจริงๆเนี่ยโน่นฮะ ตูม น้าเล็กรู้แล้วว่า เนี่ย พยายาม เก็บมันไม่ได้เพราะมันลอยออกไปไกลแล้วนะ ลอยไป ไกลมากเลยนู่น อยู่กลางน้ำ โอ้ ดูฮะ ชักเริ่มหลายลูกชักเริ่มเคลียร์ลำบาก เปลี่ยนแผนนะเปลี่ยนแผนใช้เรือพายเอา นี่เรามีเรือพายเก็บนะ พายเก็บมะม่วงนี่ สุดยอดไหมฮะ น้าเล็กมีเรือพายด้วย เนี่ยมะม่วงลูกดิบมันก็จะลอยนะ ไอ้ลูกที่มันสุกมันจมก็ปล่อยให้เป็นอาหารของปลาก็แล้วกันนะ นี่ฮะเก็บกันเพลินๆอยู่ตรงนี้แหละนะ เนี่ยดูเรือน้าเล็กสินะ ดูฮะ มีพัดลมให้ด้วยนะ ก็บอกเทพมิตรว่ามันมีลูกสุกเนี่ยสอยให้เข้าใกล้ฝั่งหน่อยเพราะว่า ถ้าล่วงใน ตรงกลางคลองเนี่ย มัน ตรงมันลึกอะ ตรง เก็บยาก มุดเก็บยาก นะ ก็ถือว่าได้เยอะมากเลยนะ 20-30 ลูกนู่นแหละ นี่เห็นเทพมิตร งัดมาตูมตูมตูมเนี่ยหล่นน้ำตูมเนี่ย เพียบเลย คือตอนที่ยังไม่สอยเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันมีเยอะแต่พอเทพมิตรขึ้นไปสอยแล้วโอ้โห เยอะจริงๆนะมีเยอะ เพราะมันบังกับใบไม้อยู่ ใส่ได้กัน ถือว่า เยอะมากๆ นี่นะ ใช้ ใบพายตักเอานะ พอละ เข้าฝั่งละทีนี้ เดี๋ยวมาสรุปผลกันหน่อยว่าได้เยอะหรือเปล่า
นี่แหละฮะเจ้าของคนปลูกต้นมะม่วงต้นนี้นะเทพมิตรนะ เป็นไงปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณ10 ปี
10 ปีเลยเหรอ
นึกว่าไม่ได้กินแล้ว
<laughs> นึกว่าจะเกษียณก่อนนะ โอ้โหนี่ได้เยอะ
แต่ปีหน้าจะตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวจะคงเต็มแหละ
ได้เยอะเยอะจริงๆโอ้โห
ตัดกิ่งนี้ทิ้งด้วยนู่นด้วย เต็มกระมังเลยครับเนี่ยสุกๆสวยๆลูก
เยอะมาก โอ้โห อ้าวไหนแบ่งสมบัติอ่ะ
นี่แบ่งก็ต้องเทียบสายก่อนเนี่ยต้องเทียบสาย
โอ้โห เนี่ยมีการแบ่งสมบัติกัน
เพราะเป็นเทพเหมือนกัน
<laughs> มา
ต้องเทียบสายด้วย
โอเค โอเค นี่ฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆเนี่ยความยุติธรรม <laughs> แต่เรามี
ไม่มีในโลกแต่เรามี
นะ ก็เดี๋ยวได้แล้วเราก็ไปแบ่งพี่ๆน้องๆกินกันแหละเราเพราะละ
ก็แล้วครับก็ไปกระจายตามหุ้นส่วนกันไป
เรา
ชอบพอใครก็ว่ากันไป
นี่ฮะเนี่ยความสุขของพวกเราก็แค่นี้แหละนะพอจะมานั่งกินคนเดียวให้หมดทั้งก็คงไม่ได้
เดี๋ยวเบาหวานกิน
<laughs> ได้ทั้งเบาหวานได้ทั้งท้องอืด
โอ้
เอาจัดไปจัดไปนี่แหละฮะ ความสุขของพวกเรานะดูแลสวนนี่
ดู
โอ้ โหลูกอร่อยมากนะไอ้ต้นนี้เนี่ยไอ้ มะม่วงเขียวเสวยต้นนี้ มันจะมีปีหนึ่งที่เราเก็บได้คือลูกมะม่วงเขียวใหญ่ใช่ไหม
ได้ไม่อร่อย
โอ้ไม่อร่อยนะ
โอเคนี่แหละเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ไปเทพมิตรไปโอเคขอบคุณมากเลย
ต้องไปทำสวนต่อเดี๋ยวกระมังมาคืน
<laughs> ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับเนี่ย
นี่ฮะก็คือมะม่วงที่
เราแบ่งกันนะเทพมิตรก็แบ่งให้น้าเล็กเนี่ยเทพมิตรเขานู่นเดี๋ยวอยู่บนฟ้า <laughs> ไปเก็บอยู่บน ต้นมะม่วงส่วนน้าเล็กลงน้ำลุยน้ำเก็บมะม่วง เปียกมาล็อกมาแลกเลยพี่น้อง โอ้เดี๋ยวก็เอามะม่วงนี้ไปแบ่งปันพี่ๆน้องๆกันกินนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ